หางแรกของมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ น้ำหวานก็นักอยู่จ้ะ นางก็ยังมีอยู่จ้ะ นางเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ยังมีอยู่นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะคือหางที่สี่ของมื้อนี้จ้ะ น้ำหวานนักนักจ้ะหัวอู้ เนี่ย ที่แม่น้องจูนมาเอาเมื่อวานก็หัวน้ำหวานนักนักอู้พึ่งอีหยังว่านี่ น้ำหวานนักขนาดจ้ะน้ำหวานนักมากเลยจ้ะเนี่ย นักนัก นี่นะจ๊ะก็คือมิมที่แม่น้องจูนเห็นเมื่อก่อนเนาะ วันนี้ก็มื้อนี้ก็มาเอาจ้ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางจ้ะต้องฟ้าวเอาย่านคนอื่นมาเอานะจ๊ะเพราะว่ามันย่านเพิ่นมาเอาหน่อไม้แล้วเพิ่นมาเอานะจ๊ะเนาะ มื้อนี้แม่น้องจูนก็เลย พากันมาเอาจ้ะ ต้องบ่สูง นี่เนาะจ้ะเนาะ ได้แล้วจ้ะ น้ำหวานก็ยังหลายอยู่จ้ะน้ำหวานเนาะ นี่นะจ้ะนี่คือหางแรกของมื้อนี้จ้ะ นี่นี่จ้ะนี่จ้ะ อันนี้คือหางแรกของมื้อนี้นะจ้ะเอาแป๊บเดียวจ้ะนี่ เอาแป๊บเดียวเอาแป๊บเดียว นี่จ้ะหางแรกของมื้อนี้นะจ้ะเนาะ น้ำหวานก็นักอยู่จ้ะ นางก็ยังมีอยู่จ้ะ นางเพิ่นนะจ้ะเนาะ ยังมีอยู่นี่จ้ะ แต่ว่าก็ใกล้ใกล้จะแก่แล้วล่ะจ้ะ หัวน้ำหวานก็ ยศเลยจ้ะนี่จ้ะ จ้ะก็คือหางที่สองของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเพราะว่ามันกอไผ่ค่อนข้างหกก็เลยขุดแล้วก็เจาะ แล้วก็เจาะออกไปจ้ะ แล้วก็เจาะเอาว่าพิษ แล้วก็เจาะเอามันข้างๆหก
มันหก
หังกะ
ข้างจากแตกแน่บ่งาม
อืม นี่จ้ะบ่ใหญ่จำได้จ้ะ แต่ก็โอเคอยู่
มันหักลงไปเลยเดี๋ยวนี้
นะ
เพราะว่ามันบ่ได้มีกิ่งเป็นนั่นนะ
อ่ะมันกิ่งน้อยๆนึงอ๋อกิ่งอัน
นี่นะกิ่งมันน่ะ
อ๋อ ใส่กิ่งดอกอยู่ นี่นะจ้ะ
บนบน
ว่าใหญ่กับบ่อันนี้ว่าน้อยกับบ่น้อยได้จ้ะนี่พอดีพองาม น้ำหวานก็ยังมีอยู่จ้ะ เริ่มสิเป็นหางแก่แล้วจ้ะแต่ก็มีนางอยู่จ้ะ แม่น้องจูนให้เบิ่งเนาะค่ะ ช่วงที่เพิ่นอันช่วงที่เพิ่นถางไอเอามิ้มอยู่เนาะแม่น้องจูนก็มาเลาะท่านะจ๊ะเลาะท่าเพิ่นเนาะ เลาะ ให้เพิ่นถางอายุแม่น้องจูนก็มาเพาะ เพาะอยู่นี่จ้ะ แต่ว่าหางบ่ใหญ่เนาะแม่น้องจูนนำไอ ห่างขั้วมาห่างที่เพิ่นถางอยู่นะจ๊ะแม่น้องจูนนำมานำมาแม่น้องจูนก็เพาะ แต่หางบ่ใหญ่จ้ะ นี่นี่จ้ะนี่นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะนี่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  นี่เนาะจ้ะเนาะ แต่หางเพื่อนบ่ใหญ่จ้ะ แม่น้องจูนให้เบิ่งจ้ะนี่เนาะจ้ะคือหางที่สาม ที่เพื่อนเอาเนาะจ้ะวันนี้เออแม่น้องจูนก็ไปเลาะบัดแม่น้องจูนกลับมาเพื่อนเอาแล้วแล้วจ้ะ เอาแล้วแล้วเนาะมันก็มันก็เสียหายหลายเติบจ้ะเพราะว่า มันหก มันถือไม้ไผ่เนาะจ้ะเนาะมันหกนะจ้ะมันเอาออกมายากมันหลายกิ่งนะจ้ะ ก็ไผ่ไอ้กิ่งไผ่มันหลายกิ่งมันหกมันเอาออกมายากเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยเลยเป็นแผลแต่ว่าอันนี้ปกติต้องเอาออกอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ย้ายมาหางใหม่แล้วจ้ะมาหางที่สี่ อันนี้คือหางที่สามแต่กระหัวน้ำหวานก็ใหญ่เติบอยู่ได้จ้ะคุณนะ แต่ว่ามันก็ นี่เป็นแผลอยู่จ้ะแต่ว่าใหญ่กว่าสองหางที่แล้วที่เอามาจ้ะนี่หัวน้ำหวานเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะนี่จ้ะแต่ว่าแม่น้องจูนไปเห็นเลาะไปนะเห็นหางน้อยๆหางนึงแล้วแม่น้องจูนก็ไม่ได้ตามต่อแม่น้องจูนฟ้าวกลับมานะจ๊ะยัน ยันเพิ่นเอาแล้วก่อนมาเพิ่นก็เอาแล้วอีหลีแล้วเพิ่นกระท่าแม่น้องจูนอยู่เนาะแม่น้องจูนก็ว่าไปบดนเนาะ นี่จ้ะนี่จ้ะเพิ่นก็เอาเร็วเติบอยู่จ้ะนี่ บัดนี้มาย้ายมาหางที่สี่แล้วจ้ะกำลังสิเอาหางที่สี่จ้ะบัดนี้ แม่น้องจูนสิให้เบิ่งจ้ะแม่น้องจูนเคยกินอันผึ้งน้ำผึ้งที่ซื้อมาตามห้างนะเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิเป็นประมาณว่าไอ้ น้ำผึ้งลำไยพวกนี้จ้ะความหวานมันบ่ได้ซ้ำนี้ได้จ้ะ แม่น้องจูนกินแต่ว่าพอมากินแบบธรรมชาตินี่จะหวานหลายหวานขนาดจ้ะหวานคักหวานแน่ หวาน อืม แล้ว บอนเกสรนี่จ้ะหอม จ้ะเวลากินถ้าเราจะกินเนาะจะต้องเอาตัวนางมันนะนางมาจิ้มน้ำหวานจ้ะแล้วก็กินตอนนี้แม่น้องจูนกินส่วนที่เป็นเกสรจ้ะมันหอมดีแม่น้องจูนก็เลยกินนี่จ้ะ อืม กินหลายบ่ได้จ้ะมันหวานโพดแหดคอ หอม หอมจะมีความหอมหอมเกสรเนาะ แล้วแต่ว่าป่านั้นที่มีเกสรดอกหยางจ้ะ มันที่ต่างกันอยู่จากเกสร หอมจ้ะมันแซ่บหังที่สี่เด้อจ้ะ นี่จ้ะคือหังที่สี่ อันนี้บัดนี้แม่น้องจูนกับบ่ไปเลาะละละเดี๋ยวบ่ได้เก็บภาพเนาะจ้ะบ่ได้เก็บรายละเอียดแม่น้องจูนกะ คือสิเอาบ่โดนจ้ะอันนี้มันบ่บ่ค่อยหกสำไดเนาะแม่น้องจูนก็สิท่าถ่ายก่อนจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะนี่คือหังที่สี่ของมื้อนี้จ้ะ หังนี้ค่อนข้างสิดุเนาะจ้ะก็เลยลมควันจักหน่อยจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ลมควันจักหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ามันใกล้สิเที่ยงแล้วนะจ๊ะแดดมันก็แห้ง ดังไว้กระล่าง กวดใบไผ่จักหน่อยจ้ะแล้วก็ เอา ใบไม้เปียก ปกนะจ๊ะแต่ก็เอ็ดกองน้อยๆจ้ะแต่ว่าก่อนสิไปกระดับดีๆได้จ้ะบ่ได้แม่นปล่อยไว้สุ่มสี่สุ่มห้าได้จ้ะเพราะตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะเดี๋ยวมันสิบ่ปลอดภัยนะจ๊ะหังก็ค่อนข้างสิเอายากจักหน่อยจ้ะเพราะว่าขั้วมันจำเนาะจ้ะเนาะ ขั้วเพิ่นจำ มันก็เลยสิเอายากจักหน่อยจ้ะมันบ่มีบ่อนให้หนีบนะจ๊ะ นี่เนาะจ้ะเนาะกำลังสิเอาจ้ะกำลังหนีบ ได้แล้วจ้ะได้แล้ว จับทางใดเออ นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะได้แล้วได้แล้ว ออกไปก่อน ได้แล้วเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะคือหังที่สี่ของมื้อนี้จ้ะ น้ำหวานนักนักจ้ะหัวอู้ เนี่ย ที่แม่น้องจูนมาเอาเมื่อวานก็หัวน้ำหวานนักนักอู้พึ่งอีหยังว่านี่น้ำหวานนักขนาดจ้ะ หัวก็บ่บ่ค่อยใหญ่ส่ำไรจ้ะแต่ว่าน้ำหวานนักว่าบ่ใหญ่ก็ใครอยู่ได้จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ น้ำหวานนักมากเลยจ้ะเนี่ย นักนัก นี่เนาะจ้ะเนาะ หัวน้ำหวานเพิ่นนักมาก นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะแม่น้องจูนให้เบิ่งนี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะอ่ะอ่ะ <laughs> ให้แม่เพิ่นออกเนาะจ้ะเนาะ ไล่แม่เพิ่นออกอยู่จ้ะ คูคืบๆลงไหม นี่เนาะจ้ะเนาะไล่แม่ออก
หัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่
อืม
หวานหัวใหญ่
อืมดอนนี้ตั้งหัวใหญ่เมื่อวานนี้ก็ได้ใหญ่ใหญ่กว่านี้ หางใหญ่กว่านี้ แต่ว่าหนูเอ็ดหัวน้ำหวานแตกเมื่อวานนี่ฮะ แบบสิละมีแต่น้ำหวาน นี่คือหังที่ห้านะจ๊ะเนาะกำลังสิเอากำลังหนีบ เอเตรียมสิเอาอยู่จ้ะแล้วแม่น้องจูนกะคอนมันกะซีไปทางพุนเด้อจ้ะเด้อ ห่างคอนมันซีไปทางพุนละจ้ะ มันต้องข้ามคลองเนาะ มันก็สิมีกอ ต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นตามีอยู่เด้อจ้ะนี่จ้ะ อยู่พูจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องจูนสิให้เบิกจ้ะต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่พู พูนพูนพูน ไกลเติบอยู่ พูนจ้ะ มันไกลอยู่เดี๋ยวแม่น้องจูนค่อยข้ามไปเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะกำลังสิหนีบเอา ยังมีน้ำหวานอยู่พี่
หวานที่เบิดอยู่เด้
<laughs> มาช้าเนาะมาช้าไป เนี่ยเออเดเดยังมีพอมีอยู่ขาวๆอยู่ นี่เนาะจ้ะเนาะกำลังสิหนีบเอาจ้ะ โอ้ยยังมีอยู่ แต่ว่าตัวนางมันอาทิตย์เบิดแล้ว ตัวนางเพิ่นอาทิตย์เบิดแล้วเหลือน้ำหวานอยู่หังที่ห้าจ้ะ หังที่ห้านะจ้ะแต่ว่าก็ว่าเป็นหังแก่แล้วจ้ะแก่แบบ อาจสิเหลือน้ำหวานแค่ ก็สิบ่หลายส่ำใดจ้ะจากเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เออ กำลังย่างเลาะทุ่งจ้ะ เออกำลังย่างไปเบิ่งต้นไม้ที่ แม่น้องจูน เห็นคอนมันชี้มานะจ๊ะเนาะ อันนี้มันก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง ที่เวลาไปหาเนาะจ๊ะเนาะ คอนมันชี้ไปทางใดหางคอนชี้ไปทางใดกะ หาตามไปตาม หางคอนนั้นจากกระเพาะอยู่ได้จ้ะ นี่เนาะจ้ะเมื่อวานแม่น้องจูนเพาะสิบสองหางอะ แล้วมื้อนี้หาเพิ่มได้หางน้อยๆเพิ่มอีก หางหนึ่งอยู่จ้ะแต่ว่ามันก็น้อยโพดก็พอเอาเนาะ ก็เลยบ่ได้เอา แม่น้องจูนก็ให้ ไอ้เขยเพิ่นกลับก่อนนะจ๊ะ ให้ไอ้เขยเพิ่นกลับก่อนเพราะว่า มาเอาเฉพาะหางที่เห็นไว้เนาะจ๊ะเนาะ อันเมื่อวานแม่น้องจูนมาได้สิบสองหาง มันก็เห็นสิบสองหางแม่น้องจูนเอาสองหางแล้วก็พาเพิ่นมาเอาอีกห้าหางที่เหลือมันก็เป็นหางน้อยจ้ะก็เอาบ่ได้ วันนี้แม่น้องจูนก็ นี่จ้ะ ให้เพิ่นกลับก่อนแล้วแม่น้องจูนก็ เลาะตื่มอีกจักน้อยนะจ๊ะ บางเทื่อพอพอพอแล้วก็สิกลับจ้ะมันเที่ยงมันฮ้อน แดดพอดีเอ้ยเที่ยงพอดีมันฮ้อน นี่นะจ๊ะเนาะ แม่น้องจูนสิให้เบิ่งจ้ะ แม่น้องจูนสิให้เบิ่งจ้ะบ่ได้เว้าตัวเนาะจ้ะนี่นี่นี่ เห็นอีหลีจ้ะนี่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  นี่จ้ะ แต่หางมันน้อยนะจ้ะหางมันบ่ใหญ่จ้ะ บอนนี้นะจะเห็นพอคุมุมนี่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 จ้ะ เออ แม่น้องจูนให้เบิ่งอันนี้กลางทุ่งอีหลี กลางทุ่งอีหลี นี่จ้ะ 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 นั่นก็คือกอไผ่เนาะจ้ะ นั่นก็คือกอไผ่กออันที่ที่เอาเมื่อกี้นี้จ้ะแม่น้องจูนก็ข้ามแม่น้องจูนมานี่มานี่แล้วก็มีบ่อนข้ามแม่น้องจูนก็ข้ามมานี่จ้ะก็ย่างเข้ามานี่จ้ะตามต่อแล้วจะฮ้อนกลับอย่างเดียวเที่ยงพอดีฮ้อนคักฮ้อนแน่เห็นแต่สีเมือแล้วจะบัดนี้จังว่ากันใหม่เนาะจ้ะเนาะแม่น้องจูนก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามชมคลิปน้องจูนแม่น้องจูนกะนั่นละจ้ะเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อยๆเนาะจ้ะเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อยๆเดี๋ยวคลิปหน้าแม่น้องจูนซีเอสเคล็ดลับวิธีหาเนาะจ้ะเนาะก็ถือใจให้แม่น้องจูนนะเด้อจ้าคลิปหน้าเดี๋ยวแม่น้องจูนซีเอสเคล็ดลับวิธีหามิ้มเนาะจ้ะเนาะแต่กะจักสิไปหาดอนใดดอกจ้าบัดนี้เพราะว่าถ้าดอนที่มันไกลหลายแม่น้องจูนก็บ่อยากไป อันนี้แม่น้องจูนมาดอนบ่ไกลบ้านนะจ้ะมันเป็นทงไร่ทงนาเนาะมันก็บ่เป็นตาย่านนะนะอันไปไกลบ้านไกลเมืองหลายเข้าป่าเข้าดงหลายแม่น้องจูนก็บ่สะดวกใจไปผู้เดียวนะจ๊ะเนาะจังใดก็กดถูกใจแล้วก็กดติดตามแม่น้องจูนนะเด้อจ้าคลิปนี้แม่น้องจูนก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้จ้าสวัสดีค่ะ จะเป็นตะกินขนาดจ้ะ
ทางอ้อม
พอดีเที่ยงพอดีจากกลับมาพอดีได้กินข้าวเที่ยงพอดี
มิ้นแตกท้อง
แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่งก็กำลังสิตำจ้ะแล้วก็มิ้ม
ไฟเอาออกไป
นี่จ้ะหมักไฟก็มีเนาะจ้ะเนาะยามนี้นะอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะของกินบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะเนาะจ้ะเนาะ
ไปคุ้มเอาบ่ให้มันตกมันก็จะให้มันน้ำกิน
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะกินข้าวเที่ยง
มันก็ได้
กับ
มาแม่กล้า
แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่งอาหารสุดยอดบ้านเฮาเลยจ้ะนี่
บ่ได้เซลมีเซลฟิล์ม
เนาะจ้ะเนาะ
ไล่แมงวันเพราะที่เห็นโตแมงวันแล้วเนาะไปนั่งบังไปค่ะนั่งข้างปลาแลมไป
ป้าน้องแหน่
นั่งค่ะไปแล้ว
นี่เนาะจ้ะเนาะบรรยากาศดีๆจ้ะ
อืม
มึงเอาของหยัง
พระเจ้าข้าวเหนียวกินพูดพูด
อ่าแต่งานของคน
อืมเผ็ดนะ
อืมอืมกินกับตำหุงพ่อมา
บ่อยากพากเลยแมงวัน